Honda HRV กระจังหน้าใหม่ปี 19 สวยจัดถูกที่สุดในประเทศไทย 559,000 บาทนะครับ โอ้โห สวยมากดูไฟหน้า โอ้โห ตัดหมอก โอ้ ตัดหมอกไม่มีนะครับ <laughs> นะครับล้อแม็กดิสเบรกหน้านะครับ มาพร้อมกับไฟเลี้ยว LED นะครับ เราขายโครงสร้างหลักเป็นหลักนะครับ รถเราต้องเดิมต้องสวยนะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อรับประกันเลย ไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำรถยนต์สูญหายโอนเล่นไม่ได้ มาสิรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะ นี่ครับตะเข็บข้างเดิมหมด นะครับซื้อไปใช้ไม่ได้ซื้อไปซ่อมนะครับดิสเบรก4ล้อ นะครับ warranty ซ่อมฟรี2ปีนะครับ ก็สมัครสมาชิกนะ ต้องสมัครสมาชิกนะ99 บาทนะ ซ่อมฟรี2ปีกล่องเกียร์ ECU อะไหล่180การไม่247รายการไม่สมัครไม่ได้นะจ๊ะนะครับน็อตท้ายหลังเดิม ขวาเดิมนะครับซ้ายเดิม นี่ครับอ่างแท้ มาดูอ่างได้เลยเปิดให้ดูได้ทุกคันนะพี่นี่ครับพี่ อ่างแท้จากโรงงานนะครับเห็นไหมต้องมีสีนี้ทุกอันถ้าไม่มีนะครับแยกย้ายห้ามซื้อ แต่ถ้ามันถูกแล้วเล้าใจพี่ก็ซื้อไปแต่ว่าพี่ก็ต้องรับสภาพรถมันชนนะครับอันนี้พูดให้ฟัง แล้วแต่เราชอบนะครับแต่เก็บข้างเดิม นะครับรถชนมันก็ไม่สมประกอบอยู่แล้วพี่ เวลาขายก็ไม่ได้ราคาซื้อถูกจริงแต่ตอนขายจะเจ็บหนักเลย ใครๆก็อยากซื้อรถสวยทั้งนั้นไม่มีใครอยากซื้อรถเน่า นะครับตะเข็บข้างเดิมนะครับนี่ครับ cruise control พวงมาลัย multifunction paddle shift ด้านหลังนะครับแล้วก็ไมล์ 140,000 กิโลเมตรนะครับซ่อมให้ฟรี2ปีนี่ครับแผงควบคุมระบบไฟฟ้าครบหมด มาดูห้องเครื่องจ้ะ ขวาเดิม ซ้ายเดิมมอก.แท้จากโรงงาน ไลน์ห้องเครื่องช้าๆชัดไป 559,000 บาทนะครับซ่อมให้ฟรี2ปีกล่องเกียร์ ECU อะไหล่180 รายการทั่วประเทศไทยนะครับใครสนใจแบบนี้ทักแชทหาเราได้นะครับถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์อย่าลืมกดติดตามผมด้วยเดี๋ยวไป test รถกันนะครับอย่าลืมกดติดตามผมนะไป test รถได้ test ได้รถกันมา รถสวยรถดีบอกต่อพี่จ๋า นี่ครับพี่ นะครับก็หน้าจอนะครับก็เป็นแบบระบบทัชสกรีนหมดแล้วเนาะเห็นไหมครับเปลี่ยนได้ นะครับก็ AM FM USB Bluetooth Phone Link HDMI แล้วก็ระบบโทรศัพท์นะครับนะครับ กล้องถอยมีกล้องถอยให้หมดนะครับโชว์กล้องถอยหน่อย นะครับระบบแผงแอร์นะครับก็จะเป็นดิจิตอลหมดแล้วเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับ PRNDS นะครับนี่ไม่เบรกไฟฟ้าเบรกโฮเดอร์ครบหมดป่ะ Let's go เดินทางกันได้ ไปจ้า นี่ครับ ร้านเราก็ตั้งอยู่ที่ศรีนครินทร์56 ติดกับ BTS ศรีอุดมนะครับแล้วก็ใครที่ออกรถกับเราไปมั่นใจได้เลยนะครับเราทำความสะอาดสปาคาทั้งภายนอกภายในถอดออกมาหมดทั้งคันเพื่อให้ได้ความสะอาดมากที่สุดนะครับมันเป็นรถมือสองแหละแต่พยายามทำให้มันใกล้เคียงป้ายแดงมากที่สุดนะครับแล้วก็ซ่อมให้ฟรีอีก2 ปีนะครับแล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ด้วยนะครับ 10,000 โลนะครับผมเปลี่ยนให้นะ 10,000 โลนะครับเรามีใบแปะอยู่นะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง 10,000 โลแล้วก็ขัดสีให้ด้วยนะครับขัดสีออกไปนี่เงาแวบ แวบแวบแวบเลยครับ นี่ นะครับบนให้ดูเลยครับ รถดีรถสวยรถนิ่มนะ HRV ที่หนึ่งในใจเสมอ นะครับใครเห็นหา HRV อยู่นะครับเรามีทุกสีเลยนะครับมีบอลมีดำมีขาวนะครับสนใจคันไหนทักได้เลย นะครับสนใจคันไหนทักได้เลยมีเยอะนะครับ HRV เอามาจำหน่ายให้ตั้งแต่ปี 14 ยันปี 19 เลย นะครับค่อนข้างจะครบถ้วนแล้วราคาก็โอ้สบายกระเป๋าอะ โอ้โหที่อื่นขาย599ที่นี่ขาย559ถูกตายแล้ว นี่ครับถ้าเกิดใครมาจากทางเทพารักษ์ก็มาทางนี้ได้เลย นะครับไม่ต้องลงสะพานนะถ้าเกิดไม่ใช่ลงสะพานถ้ามุดอุโมงค์อ่ะมันจะไปไอซีคอนนะไม่ไปนะอยู่เลนซ้ายไว้ อยู่เลนซ้ายไว้เดี๋ยวมุดไปซีคอนเลยไม่เจอผมนะ ตรงมาเรื่อยๆ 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 แล้วก็เลี้ยวซ้าย58 56ห้ามเลี้ยวเราต้องเลี้ยว58เฮ้ย58ห้ามเลี้ยวต้องเลี้ยว56พูดผิดพูดถูกตายแล้ว แล้วเข้า56ได้เลย เนี่ยครับมาถึงปุ๊บเข้าซอยมามองขวาไว้ มองขวาไว้เลยนะ อย่าขับเลยนะ ลูกค้าผมขับเลยมาแล้วนะเขาบอกมองเนอยู่ เลยเนไปผมบอกว่ามองขวาเฮ้ยมองขวาเจอเลย รับจบทุกกรณีอยู่แล้วพี่เสือ จัดไป จัดให้นะครับใครที่สนใจนะครับก็ ทักแชทข้อความมาได้นะครับหรือว่า ใน LINE ในเลยแอดก็ทักมาได้นะครับก็ ใครสนใจคันไหนเราก็จำหน่ายรถยนต์กว่า100คันนะครับเก๋งผ่อนเริ่มต้น 5,000 กระบะผ่อนเริ่มต้น 6,000 อย่าเพิ่งซื้อรถที่ไหนถ้ายังไม่ดูผมพี่เสือ TigerUsedCars เรื่องรถไว้ใจพี่เสือครับ